สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอครูฝันอีกแล้วนะคะ อ่า เด็กๆจ๋า วันนี้คุณครูจะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าเลขาคณิตผจญมังกรไฟ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ก่อนอื่น คุณครูมีเพลงมาละมาร้องให้เด็กๆฟังด้วย พร้อมหรือยังคะ อ่า เริ่มนะคะ เด็กๆจ้าเชิญมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานหัวใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ ฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ อ่า เหล่าเลขาคณิตบ้านอยู่ติดกันตอนเช้าทุกวันทักทายกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สามเหลี่ยมอ่านข่าวตกใจ วงรีถูกมังกรจับตัวไป จะทำยังไงดี สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรับอาสา บอกว่าฉันไปด้วยสิ ทั้งสามออกเดินทางไป เดินได้ไม่ไกล เจอหลุมกว้างใหญ่ จะทำยังไงดี เด็กๆลองช่วยคิดสิคะ ว่าวงกลมจะทำยังไง วงกลมพองตัวปิดหลุมจนมิด เหล่าเลขาคณิตเดินข้ามสบาย ผ่านหลุมใหญ่มาเจอแม่น้ำกว้างไม่มีทางข้ามจะทำยังไงดี สี่เหลี่ยมอาสายืดมุมซ้ายขวา เป็นเรือนำพาข้ามแม่น้ำไป เรือแล่นเร็วไว เพราะสามเหลี่ยมไงช่วยเป็นใบเรือ เสียงดังเกินไปมังกรไฟตกใจ รีบพ่นไฟใส่เอาไข่ขึ้นมา นั่นไงไข่มังกรนี่นา คุณมังกรจ๋าช่วยหยุดพ่นไฟ เลขาคณิตช่วยกันยกไข่ ส่งให้คุณมังกรไฟ คุณมังกรไฟดูไข่ฟองนี้ก่อน ไข่ฟองนี้ใช่ไหมจ๊ะ มังกรไฟดีใจได้ไข่คืนมา ขอโทษนะจ๊ะ ขึ้นหลังฉันมา ฉันจะไปส่ง เลขาคณิตถึงบ้านเร็วพลัน เพราะช่วยเหลือกัน ขอบคุณนะทุกคน คิดอย่างสร้างสรรค์ฝ่าฟันจนสำเร็จ อ่า เด็กๆจ๋า นิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเลขาคณิตต่างๆนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ Kwan ja มาทบทวนเรื่องรูปทรงต่างๆนะคะ อ่า เด็กๆจ๋า อ่า ดูรูปแรกค่ะ รูปนี้ รูปสีฟ้า วงกลมนี้มีชื่อ มีชื่อว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Circle circle อ่าเด็กพูดตามครูนะคะ circle วงกลมอ่ารูปต่อไปค่ะเด็กๆรู้ไหมคะรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า square square มากค่ะ รูปต่อไปจ้า เหมือนอะไรคะ เหมือนอะไร ไข่เลย รูปนี้เขาเรียกว่า oval oval วงรีอ่า ต่อไปจ้า รูปสุดท้ายนะจ๊ะ รูปนี้เรียกว่า รูปสามเหลี่ยม อ่า เด็กๆจ๋า รูปสามเหลี่ยมภาษาอังกฤษบอกว่า triangle triangle เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่า เด็กๆจ๋า วันนี้ครูมีนิทานมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ